ไง
They're right.
ดอก โอเค น้องคนนี้เหมือนเดิม
You've been taking all my bullshit while I sit around and make excuses.
มา C02 ครับผม C02 เข้ามาต่อเข้า ตามกันได้ฮะ เข้ามาต่อเข้าตามกันได้นะ C02
Why did I always have to push you away?
ฝากเข้า กลุ่มด้วยฝากเข้ากลุ่มด้วย
But most days I relied on the space you waited patiently.
ฝากเข้ากลุ่มด้วยดับเบิลมึงกดเข้ามาดิดับเบิลมึงรออะไรอ่ะแล้วบอกให้กูสร้าง ไอ้ดับเบิลบอกให้กูสร้างแต่ตัวเองไม่กดเข้ามากูรั่วเลยเทเลแกรมเฮ้ย
I couldn't do the same. Please know I did all I can,
เทเลแกรมเทเลแกรมเว้ยโชว์7ไม้ติดหน่อยครับจัดไปเว้ยอย่า มาเบาๆไป ก่อนเลยนะ
and your suffering was on the line.
ขอตามกระไพ่ไปก่อนเลยฮะ มาแรกของวันนี้ฮะให้ไปเงิน
You deserve a man who can't lose.
200บุตรชอบรู้จักกันยนส่วนกัน เล ยไวรุ่น
Can't forget I put you through.
กดเข้ามากดเข้า มาดับเบิลกดเข้ามากดเข้ามา
I put you out in the rain.
ให้กูไอ้นี่แล้วไม่
You said no one's to blame.
ให้กู สร้างแล้วไม่กดเข้ามาเล่นก่อนก็กดตั้งใจ
Try to
ดีนี่กดเข้ามาก่อน
droplets away.
มาอยู่ด้วยกันก่อน มาสร้าง
But I see the dread in your eyes while you're telling me lies.
ฐาน community ด้วยกัน หน้ากาแปดหน้ากามึงอย่าแอบ ยิ้มอีเหี้ยนะแต้มแดกแล้วซาบุย ซาบุยบอกแต้มมาสบายทีเนี้ยแหละ
While the tears were just raining on your face.
สัวมาแดก หัวกูเลยไม้แรก
You're too good to me,
เหี้ยโอ้โห ดี ดีครับผมเนมสวัสดีครับ
baby, I know.
โอ้โห
But tell me just why you can't find someone new,
ชิบหายไม้แรกสวยไม้นับไม้หนึ่ง <laughs> ดี ดี
so much better for you.
ไอ้เหี้ยมึงดีดีดิไอ้เหี้ยกูทบต่อทบต่อฮะทบต่อไม่รอหรอกอย่าไปหย่องนะน้ำเงินต่อครับผม ขอสู้ที่น้ำเงินก่อนนะ400บุตรนะ คุณจตุพรเข้ามาใหม่ใช่ไหมฮะ
So take back your time.
แต่มีนำกันทั้งวันนะปกติก็นำกันทั้ง วันนะไม่มีวันหยุด
You never should have had it anyway.
หรอก นะฮะ
Reverse the clock and treat it better frame.
สนุกสนุก กันไป เล่นด้วยกันมันกว่า สวนกุยนุชบอกสวน
And I hope one chance and one day
ไอ้เหี้ยมาดิมึงมา ดิกุยนุชเจ็ดยับแล้วกูอ่ะ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โห
I see you smiling, coming back to life. And maybe then you'll finally realize I'm the wrong person and wrong time.
เอาแล้วไงเปิดมาแบบนี้วันนี้มินิ ด้วยครับผมโอ้โหเปิดมาแบบ นี้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมีแต่ชาวสวนนะเนี่ยวันเนี้ย
I never could see
ฮะ มีแต่ชาวสวนใช่ไหมฮะสวัสดีคุณเอสครับผม
at the right
จะเอากูใช่ไหมจะเอากูใช่ไหมพวกมึงจะเอากูใช่ไหม
you need.
มาครับสอง กูไปเงินต่อไอ้เหี้ยไม่รอหรอกกูไปเงินต่อ
You deserve a man who can't lose,
เหี้ยมานี่ดิ
one who doesn't put you through.
กูไปเงินต่อ มา นับสองเย็ดแม่บอกขอเจ็ดไม้ติดแม่งสวนเจ็ดไม้ติดเลยไอ้เหี้ย
I put you out in the rain.
มาดิมา
You said no
กู ไม่หยองหรอก
one's to blame.
เปิดมาไม่สวยกลางเกม
Try to wipe all the droplets away.
late game อาจจะได้กินเต็มนะ นี่ ว่ายังไงว่ายังไง
But I see the dread in your eyes while you're telling me lies.
ว่ายังไงว่า ยังไงนะใครแอบยิ้ม อีกควาย เออหื อยังไงเรา มานี
While the tears were just raining on your face.
่ มานี่มึงเอามา นี่มึงเอามานี่มึงเอามานี่ก่อนนับสองนับสามอะไร
You're too good to
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูให้สองไม้ไปก่อนอย่าเพิ่งนับสองนับสามมาดิมิโม่ครับผม
me, baby, I know. But tell me just why you can't find someone new,
โอ้โห อย่า หาทำ
so much better for you.
อย่าหาทำ อย่าหาทำอ่อนให้ครับโอ้โหอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเอาไม้นี่รอก่อนเดี๋ยวไม้หน้า400เลยเฮียเพื่อนฝุ่นแม่งปากดีไงกับกูอ่ะเพื่อนฝุ่นมันปากดีกับกูเดี๋ยว400เลยไม้หน้า วิ่ง400เลยเดี๋ยว รอเลยรอเลยเฮียแม่งสองกลับมาก่อน ตอนนี้กำไรอยู่เว้ย เอ็งพูดดีๆเอ็งพูดดีโอ้โห สยอง
I put you out in the rain, you said
น้ำเงินมา 1 2 3 1 2 3 ต้องมาแล้วป่ะ จังหวะเนี้ย double ว่าไงวะ
no one's to blame, and you dried all your droplets away.
1 2 3ต้องมาแล้วป่ะ ไอ้เหี้ยขอ อัดหน่อยเว้ยขออัดหน่อย
Now I see the glow in your eyes while you cling to his side,
เว้ยไม้เนี้ย ขออัดหน่อยเว้ย 400 บูทไม้นี้จัดไป 400 บูทขออัดหน่อย
and I watch as my heart fades to gray.
นะฮะเทกำไร นะสวัสดีคุณปูครับผมสวัสดี คุณ
I'm so damn proud of you, baby, please no.
ไอเซนด้วย นะครับผมฝากไว้ด้วยทุกคนกลุ่มเทเลกรมจันดูสร้างใหม่ของจันดูเองนะฮะจันดูคนเดียวนะครับผมมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะในกลุ่มนะ
Don't worry about
มากลุ่มเทเลแกรมฝากเข้าด้วยนะฮะมีอยู่10 คนเองนี่ตอนเนี้ยมีอยู่10คนเอง
someone better for you.
นะครับผม ยังไง
'Cause you deserve it, can't lose.
เนี่ยยังไง เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บอีดอก เงียบกิ๊บ นี่เหี้ยเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บไปปิงปองคู่แหละตอนนี้ บันนี่ไปปิงปองคู่เลยบันนี่ โอ้โหแม่ยังไง คู่ใจยังให้น้ำเงินต่อว่ะปะน้ำเงิน800บูทต้องไปจากเอาตัวครับผม ใจยังให้น้ำเงินต่อนะ ใจยังไม่ทิ้งใจยังไม่ทิ้ง ลบไปก่อนลบไปก่อนฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย งานพูดคุยกันได้ มีปัญหาอะไรบอกกันหนูได้เสมอ กูเคลียร์ได้เหี้ยมึงมาเจ็บอะไรใส่กูเหี้ยตัวแดงร้อนไป โอ้ยมันปิงปอง เดินมาแบบนี้โดนไปแล้ว1,000ใช่สวยสวยครับ ไอ้มึงเอากูตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอวะไอ้เหี้ยดีดีดิ ดีดีดิแต้มไปไหน ไปหมดแหละ1,000 1,600กูสวนสวนสวนกูสวนสวนให้สุดอ่ะนั่นแหละบอกเลย ไปเล่นประจำหนูรู้ดีครับผมสวนสวนให้สุด แล้วมึงจะไปอยู่ที่ตรงไหนก็หยุดไป ไอ้เรื่องมึงจะไปอยู่ที่พอร์ตการเงินหรอไม่เอานะ ได้ครับผม เอาจากปัดเกียวสวนหน้าแปดอย่าแอบยิ้มกับกู ไอ้แค่แต้มกูไปไหนวะเนี่ย แต้มกูไปไหน ปิงปอง ปิงปองสวนหลวง ไอ้เหี้ยเอ้ยยอมแล้วแม่จ๋าเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โดนรัวๆเลยยัดแม่นับไม้อะไรดี เพื่อนคุณจะตายดิ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมานี่2,000ใส่ก่อนเลย แม่ กูใส่สุดอยู่ละ คืนมาหมื่นคืนมาหมื่นแล้วใจเย็นไว้ คืนมาหมื่นใจเย็นกูหน่อย เฮ้ยแต้มกูนะโอ้โหเย็ดแม่อะไรวะเนี่ยเอาให้โอ้เขาโอ้เขาให้มันไปปิงปองแล้วมึงฝืนไม่ได้แล้วกูดูตรงแล้วเนี่ยแบบเนี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่ดีนะเนี่ย ไม่ดีนะขออีกลูกนึงขออีกลูกนึงอ่ะ ขออีกลูกนึงไม้นี้โอ้ยกูโดนยับเองนี่หว่าขออีกลูกนึง3,000ไม้นี้อ่ะ ขออีกลูกนึง3,000สวยเกินอีกขออีกลูกนึงขออีกลูกนึง เดี๋ยวแม่กูโดนรัวๆเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่อย่าทำอย่างนี้กูได้ปะ ฮะ อย่าทำอย่างนี้กูได้ปะ มันไม่ใช่มันไม่ดีนะแบบเนี้ย เฮ้ยแต้ม โอเคตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม ปืนปลอมเหรอตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเย็ดไม่โดนทุกดอกพ่อมึง โอ้โหไอ้เหี้ยโดนไป7,600ละ ถ้ามันจะตายก็ตายห้องนี้แหละเหี้ยกูบอกให้ ถ้ามันจะตายก็ตายห้องนี้แหละ เดี๋ยวสู้ใหม่ห้องหน้า อีดอกอีหมวยนี่มันเอากูหนักสวัสดีน้องเฟยด้วยนะจ๊ะโอ้โหพี่โดนไปทุกไม้เลยน้องเฟยช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วยหนู ช่วยพี่ด้วย พี่โดนทุกไม้เลยไอ้เหี้ยสองบินแบบนี้เห็นไหม ไอ้เหี้ยมีแต่คนสวยนะครับ เจ็บมากสองแต้มกู โอ้โหกูตั๋วมันมีแต่ผีนะอีสัตว์โอ้ยกูตัดเขาไปหมดเลยทุกดอกโดนทุกดอก โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวแม่ไวไปไวเลยทีนี้ไปไวเลย
ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะจ๊ะไปตามกันได้เลย